สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมยันเดเระเวอร์ชันมือถือกันนะคะ เย้ นี่ไงอ้าวหันมาสิวะ เป็นแบบว่า เวอร์ชันมือถือเขาทำกันนะคะ เราก็เดินไป วิ่ง เราสามารถวิ่งได้ อันนี้คือจุดเปลี่ยนเสื้อนะคะ เวลาเราฆ่าใครแล้ว จุดเปลี่ยนรองเท้า เฮ้ย อะไรอะ ยายโอซานะนี่หว่า กับรุ่นพี่เหรอ ทำอะไรกันอยู่นั่นน่าจะแอบคุยอะไรกันสักอย่าง เดี๋ยวเราขึ้นไป อุ้ยคุณครู เราขึ้นไปบนด่านฟ้ากันก่อนนะคะ ขึ้นสิ มองไม่เห็นอะไรเลย ชั้นโรงเรียนคือสูงมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ ยีนี่มัน มันชื่ออะไรลืมไปแล้วไม่เคย ไม่ได้เล่นยันเดเระนาน เราฆ่านาง ฆ่าแป๊บเดียวตัวเปื้อนเลือดเลย ทิ้งศพไว้อยู่ตรงนี้แหละ ขี้เกียจยกไปไหน ไหนมีใครอีกไหม อุ้ย เธอชื่ออะไรเราไม่รู้จักหรอก ผักมันตกไปแล้วเออ มีเสียงกรีดด้วยนะเนี่ย ฮ่าฮ่ายังไม่อัปเดตนะยันเดเระเนี้ย โอเคมาไปกัน อ๋อนี่ไงแค่เดินผ่านก็เปลี่ยนชุดแล้ว อืม แต่หน้ายังแบบว่า หวานอะไรอยู่เลย ไหนมาดูซิว่าเราฆ่าครูได้ไหม เราฆ่าครูไม่ได้นะมันเดินเข้าไปติดเลย เราไม่ได้พกมีดมาไม่น่านะ ตอนนั้นเรายังฆ่ายายหัวเขียว เดี๋ยวเราแอบดู นี่ เดินเข้าไปทักหน่อยดีกว่า ทัก ขอโทษที โอเค ไม่มีอะไรเลย ก็คือถ้าเราไปแบบว่าเช่นเราทำท่าอย่างเงี้ย แตะตัวมันก็จะหันมา แตะ แตะ ออกไปจากรุ่นพี่ ออกไป ออกไป วัยรุ่นที่นี่คือแบบอืมนิ่งๆเฉยมากเลย ไปเราไปดูโรงเรียนกันก่อน น่าจะมีแค่นี้นะ ห้องนี้คือไม่มีอะไรเลย โล่งสุดๆ ก็นะ ก็นี่คือยันเดเรที่ยังไม่ได้อัปเดตเลย อ้าวนี่ไงหัวชมพู ตกมาตรงนี้ ลองทำบั๊กเข้ามาได้ไหม รู้แล้วบั๊กทำยังไงให้เข้าไป ตามมาเลย ว่าแต่ไอ้หัวชมพูมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องหาไอ้หัวชมพูก่อนโอ้โหจะไปมองเห็นได้ไงเนี่ย โอ้ ไอ้หัวชมพูก็ต้องอยู่ตรงแถวๆนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเรากระโดดไปไง ไม่ได้นะ ลองแบบทำอย่างนี้ดูไหม เผื่อมันจะมีอะไรลื่น ไม่มีว่ะ อ่ะเรามาผลักใหม่นะ นี่ไงเราตกไปด้วย อีหัวชมพู อยากเหยียบ วันหลังเราจะมาลองเกมยันเดเระทั้งหมด ห้าเกมกันนะคะ ที่อยู่ในมือถือไม่สิ มันไม่ใช่เกมที่โหลดจาก Play Store นะคะ แต่มันอยู่ในมือถือ แต่ว่ามีการฆ่ามีการลัก แต่มันก็บางอันก็ไม่ใช่ยันเดเระนะคะบางอันมันต้องโหลดปุ่มมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คลิปเนี้ย เดี๋ยว วันคลิปหน้าหรือคลิปไหนไม่รู้แหละ เราจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้ว ก็ส่งคำถามส่งคำตอบมา เอ้ยคำถามเฉยๆ ส่งคำถามมาได้ที่ชุมชนนะคะ เราพร้อมรับหรือจะส่งคำถามมาที่เพจ หรือคลิปนี้ก็ได้นะคะ จะรับไว้หมดเลย แต่ยกเว้นห้ามถามเรื่องยันเดเระนะ เพราะเราไม่ชอบตอบเรื่องยันเดเระแล้ว มันเยอะเกินไปเรื่องยันเดเระ โอเค บาย
See forever couldn't break. Oh.